สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลนะครับก็กลับมาพบกับแฟนลิเวอร์พูลอีกครั้งนะครับ จำไม่ได้แล้วทำครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะแต่วันนี้นะครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับกลับมาแล้วนะครับ เรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับไม่ค่อยมีข่าวอัปเดตมากมายนะครับในเวลานี้เองเนี่ยแฟนลิเวอร์พูลนะครับก็แค่ลุ้นแค่ว่าครอปจะเสริมใครนะครับผมเอาตัวผมเป็นหลักเลยนะผมอยากรู้ว่าจะได้ใครบ้างนะครับและตอนนี้ก็ได้ดิวโคนาเต้มาหนึ่งคนละ ในเวลานี้ลิเวอร์พูลเป็นข่าวกับใครบ้างนะครับขออนุญาตเข้ารายการเลยนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวสรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลกันช่วงเย็นวันนี้กันเลยนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับผมเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของการเสริมทัพนักเตะนะครับมีนักเตะอยู่คนหนึ่งที่เป็นดาวรุ่งนะครับผมไม่ค่อยคุ้นชื่อเท่าไหร่นะ อ่าเป็นเด็กนะครับเป็นเด็กหนุ่มวัยสิบเจ็ดปีนะครับเกิดแปดมีนาสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดอ่ะนะครับตอนนี้เขาอายุสิบเจ็ดปีนะครับอ่านักเตะคนนี้นะครับชื่อว่า อับดุลฟาตาวูอิส ซาฮาคูนะครับผมขออนุญาตเรียกว่าซาคูแล้วกันนะครับ ซาคูคือใครนะครับเป็นนักฟุตบอลนะครับวัยสิบเจ็ดปีนะครับ มีเชื้อสายของกาน่านะครับมีเชื้อสายของกาน่าอยู่นะครับเล่นตำแหน่งกองกลางตัวลุกนะของสโมสร Steadfast เอฟ ซี Steadfast เอฟ ซี นะครับก็จริงๆเด็กคนนี้เชื้อสายกาน่านะครับแล้วในวันนี้นะครับสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ย ตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับว่าสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ยังไม่ได้ official กับการเซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้นะครับในสื่อต่างประเทศก็บอกนะครับว่าอับดุลฟาตา วูอิสซาฮานะครับซาคูเนี่ยเรียกสั้นว่าซาคูแล้วกัน เขาในตอนนี้เองเนี่ยลิเวอร์พูลจับตาดูสถานการณ์ของเด็กคนนี้มานานแล้วนะครับแต่ข้อตกลงยังไม่จบ ข้อตกลงยังไม่จบนะครับและในตอนนี้เองเนี่ย เด็กคนนี้นะครับกำลังเล่นนะครับศึกแอฟริกา รุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด ปี Cup of Nation รุ่น ยู ยี่สิบ ปีนะครับเด็กคนนี้อายุสิบเจ็ด ปีเนี่ยเล่นแล้วนะเล่นแล้วนะครับตอนนี้ สโมสรอื่นๆนะครับนอกจากสโมสรลิเวอร์พูลนะครับที่ติดตามดูฟอร์มเด็กคนนี้อยู่เนี่ยก็จะมีสโมสร Sporting Lisbon บียาริวนะครับ อ่าอย่างไรก็ตามนะครับดูเหมือนว่านะครับแนวโน้มที่ลิเวอร์พูลเนี่ยจะสามารถเซ็นสัญญากับเด็กคนนี้เนี่ยก็มีสูงเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมผมจะใช้คำว่า Official อย่างเป็นทางการดีกว่าเนาะรอ Liverpool Official นะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยซาฮาคูนะครับลิเวอร์พูลสนใจประมาณนี้นะครับรายละเอียดการย้ายทีมผมเชื่อว่าจะได้ทราบภายหลังนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของฟิลิเป้คูตินโญ่กันนะครับ คดีมันพลิกอะ เอออะมาฟังเรื่องราวของคูตินโญ่นะครับวันนี้นะครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศล่าสุดเมื่อช่วงเย็นเนี่ย สโมสรบาร์เซโลนานะครับค้าง ค้างจ่าย คูตินโญ่อยู่อีกสี่สิบล้านปอนด์ ล่าสุดนะครับบาร์เซโลนาได้แจ้งมายังสโมสรลิเวอร์พูลนะครับว่าเขาจะมอบฟิลิเป้คูตินโญ่นะครับให้กับลิเวอร์พูลไปเลย คือขายคูตินโญ่ให้ในราคาสี่สิบล้านปอนด์คือหักหนี้เดิมอะ ฟังชัดๆบาร์เซโลนาเซ็นสัญญากับ คูตินโญ่ในราคาหนึ่งร้อยสี่สิบสองล้านปอนด์ นี่คือเรื่องเดิมนะครับบาร์เซโลนาจ่ายเงินไปทั้งหมดหนึ่งร้อยล้านปอนด์ไปละ จ่ายไปละ ค้างอีกสี่สิบกว่าล้านปอนด์เศษปัดนะครับค้างอยู่สี่สิบล้านปอนด์ วันนี้นะครับสโมสรบาร์เซโลนาเนี่ยมีหนี้สินเยอะมาก มีหนี้สินเยอะมากที่ค้างจ่ายหลายสโมสรนะครับวันนี้นะครับตามรายงานจากอาร์สรายงานว่า สโมสรบาร์เซโลนานะครับพยายามหลีกเลี่ยงการจ่ายเงินให้กับลิเวอร์พูลนะครับโดยเสนอคูตินโญ่กลับไปหาลิเวอร์พูลแบบฟรีๆเลย เอาหรือไม่เอาครับ คูตินโญ่กลับลิเวอร์พูล แลกกับเงินสี่สิบล้านปอนด์ผมเชื่อว่านะแฟนลิเวอร์พูลก็คงจะไม่เห็นด้วยเท่าไหร่หรอกนะครับ ล่าสุดนะผมจะเล่าสถานการณ์ของคูตินโญ่ที่ผมอ่านข่าวและเก็บข้อมูลไว้นะครับคือเรื่องราวของคูตินโญ่เนี่ยในช่วงท้ายของฤดูกาลเนี่ย คูตินโญ่ไม่ได้ลงสนาม ด้วยเหตุผลเพราะว่าหนึ่งบาดเจ็บแล้วก็เข้ารับการผ่าตัดที่หัวเข่าครั้งล่าสุดนะครับพักยาวเลยคูตินโญ่ไม่ได้เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ คูตินโญ่ไม่ได้เหมือนเดิมแล้วก็ประเด็นที่สองเนี่ยการเสริมทัพของเจอร์เก้นคล็อปนะครับจำเป็นต้องใช้เงินนะครับ อาร์สรายงานว่าบาร์เซโลนานะครับพยายามที่จะลดค่าจ้างนักเตะนะครับโดยที่จะปล่อยนักเตะบางคนออกไปเลยนะครับ แม้กระทั่งเซอร์จิโอบุสเกตน่ะก็ถูกขายอะนะครับถูกขายแล้วรวมถึงจอนนี่อาบาตำนาน คนเก่าอย่างอะไรเซอร์จิโรเบโตเนี่ยครับ ที่ล่าสุดนะอองตวนกิสมันออสมันเดมเบเล่ก็จะถูกขายทั้งหมดเลยนักเตะเหล่านี้ค่าเหนื่อยแพงค่าตัวก็พอสมควรเหมือนกันนะครับทีนี้คล็อปจะเอาไหม ผมวิเคราะห์จากสื่อนะ ลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะไม่เอาคูตินโญ่แต่เขาต้องการเงินสดสี่สิบล้านปอนด์มากกว่านะครับก็ในส่วนของลิเวอร์พูลเนี่ยผมเชื่อว่าประมาณนี้แหละต้องการเงินสดมากกว่าฟิลิเป้คูตินโญ่ ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอิบราฮิมาโกนาเต้กันนะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยจะทราบถึงเขาเรียกว่าพิษสงของโคนาเต้นะ ทีนี้เนี่ยในวันที่เซ็นสัญญาเนี่ยผมก็ได้ อ่านเรื่องราวบ้างเรื่องราวของโคนาเต้บ้างแล้วก็เห็นฝีมือว่าครอปเนี่ยเห็นอ่าเห็นฝีมือเด็กคนนี้ตั้งแต่อยู่กับสโมสรโชโชอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ทีนี้เนี่ยมาฟังคำว่าศักยภาพของครอป ผมต้องขอบคุณประเด็นสกู๊ปของหนังสือต่างประเทศนะครับที่ออกมาในช่วงเย็นนี้เรื่องราวของโคนาเต้ได้พูดถึง อ่าครอปพูดถึงโคนาเต้อย่างไรแบบละเอียดนะ อ่ะโอเคมาฟังกันนะครับโคนาเต้วัยยี่สิบสองปีนะครับเข้าร่วมกับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับด้วยค่าฉีกสัญญาที่สามสิบห้าล้านปอนด์นะครับกองหลังคนนี้นะครับสูงหกฟุตสี่นิ้วหรือประมาณ เดี๋ยวคำนวณก่อนหกฟุตสี่ มันหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตร ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตร อ่าติดทีมชาติฝรั่งเศสรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับแล้วก็ ตอนนี้เอาง่ายๆนะเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาอนาคตก็ทีมชาติฝรั่งเศสแน่นอนนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเขาจะกลายเป็นผู้เล่นลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการในวันที่หนึ่งกรกฎาคมเอ๊ะเดี๋ยว ตลาดนักเตะเปิดวันที่เก้ามิถุนายนไม่ใช่เหรอคืออย่างนี้ครับรายละเอียดในการ Official อย่างเป็นทางการโกนาเต้เนี่ยลิเวอร์พูล Official ไปแล้วแต่การที่จะเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการแบบเปิดตัวเนี่ยต้องรอจบศึกยูโร สองพันยี่สิบ ก่อนนะครับก็หลายๆนักเตะหลายคนไปเข้าแคมป์ไง ก็เลยมีกำหนดการในวันที่หนึ่งกรกฎาคมจะเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของโคนาเต้กับลิเวอร์พูลนะครับทีนี้เนี่ย ในส่วนของครอปเองเนี่ยผมพูดประเด็นนี้ไปแล้ว แบบคร่าวๆนะครับว่าแต่ทีนี้มาฟังเต็มครอปนะครับรู้สึกยินดีมากนะครับกับการที่ได้ผู้เล่นคุณภาพอย่างอิบราฮิมาเข้ามาร่วมทีมครอปเนี่ยมองโคนาเต้ตั้งแต่อยู่สมสมัยที่ตัวของโคนาเต้อยู่กับสโมสรโซโช โซโชนี่ผมไม่ค่อยคุ้นสโมสรนี้เท่าไหร่นะ อย่างไรก็ตามนะครับปัญหาการบาดเจ็บของโคนาเต้ที่หลายๆคนกังวลอยู่เนี่ย คือไม่ต้องไปสงสัยแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาฟื้นความแข็งแกร่งหมดแล้วนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ ที่แน่ๆนะครับนักเตะอย่างแนทฟิลิปนะครับลิสวิลเลียมโอซานคาบักก็ทำผลงานแทนที่ฟันได้ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแต่นักเตะบางคนเนี่ยผมใช้คำว่ายังไม่ถึงคลาสยังไม่ถึงนะครับก็จำเป็นที่ต้องไปเล่นในระดับที่เหมาะสมกับเขานะครับแต่อิบราฮิมาที่มาเนี่ยคุณภาพเต็มเปี่ยมนะครับคุณภาพทางลูกกลางอากาศเนี่ยความแข็งแกร่งความรวดเร็วความโดดเด่นในลูกกลางอากาศของโคนาเต้เนี่ยโดดเด่นมากเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะลูกการเล่นบอลกับเท้าเท้าสู่เท้าเล่นดีมาก อ่าครอปยังบอกอีกนะครับว่า คือเราเนี่ยได้เห็นฝีมือของเขาในเกมที่เจอกับไลซิกนะสถิติการผ่านบอลของเขานะครับอายอดเยี่ยมมาก มากกว่า เก้าสิบ ครั้ง มากกว่า เก้าสิบ ครั้งเลยต่อเกม แล้วทีนี้สำคัญตรงไหนประสบการณ์ประสบการณ์ของโกนาเต้ในตอนนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากลำบากนะที่จะได้รับเพราะว่าเกมระดับสูงเขายังไม่มากพอนั่นเองนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับจะเป็นเกมที่มีแรงกดดันสูงและคุณจะได้เห็นวิสัยทัศน์และความเติบโตของโคนาเต้ในเกมใหญ่เหล่านั้นนะผมมั่นใจว่าการเซ็นสัญญากับโคนาเต้ในวัย ยี่สิบสอง ปีนี้นะครับจะอุดช่องว่างที่เราพูดถึงกันนะครับสำหรับผมแล้วนะครับโกนาเต้เนี่ยมันน่าตื่นเต้นมากนะแล้วคุณจะได้รู้ว่าเขาเก่งแค่ไหนผมตั้งหน้าตั้งตารอนะครับเมื่อไหร่จะถึง pre-season เจอร์เกนคล็อปกล่าวประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้ไปเลยนะ ละเอียดยิบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของไวนาดุมกันนะครับเมื่อเช้ามีเรื่องฮาอยู่นะเออเอาลองฟังรายละเอียดนิดนึงนะครับคือไวนาดุมเนี่ยเก็บตัวอยู่ที่แคมป์ทีมชาติฮอลแลนด์ คือสโมสรบาร์เซโลนาเนี่ยต้องการ Official Deal ไวนาดุมโดยการส่งตัวแทนมาที่ค่ายของฮอลแลนด์ไงค่ายเก็บตัวของฮอลแลนด์เนี่ยเนี่ยโค้ชไอผู้ตรวจร่างกายของบาร์เซโลนาเนี่ยปรากฏว่าแฟรงค์เดบัวนะครับไม่อนุญาตให้ทีมแพทย์ของบาร์เซโลนาเนี่ยเข้าตรวจนะครับ ได้ฮาเลยได้กลับสโมสรนะครับทีนี้เนี่ยเย็นเนี้ย เนี่ยออกข่าวอีกแล้วนะครับวันนี้ไวนาดุมนะครับจะต้องออกจากแคมป์ไปตรวจร่างกายที่บาร์เซโลนาแทนนะครับแล้วถึงกลับมาแคมป์ทีมชาติฮอลแลนด์เหมือนเดิมนะครับก็เพื่อ Official เนาะก็ต้องประมาณนี้แหละนะครับไวนาดุมนะครับวัยสามสิบปีนะครับเซ็นสัญญากับบาร์เซโลนา อ่ากี่ปีเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สามปีนะครับเซ็นสัญญาสามปีกับบาร์เซโลนาตอนนี้ออกจากแคมป์ฮอลแลนด์มาตรวจร่างกายที่บาร์เซโลนาและจะกลับไปแคมป์เหมือนเดิมนะครับก็ประมาณนี้นะครับความฝันของไวนาดุมคือการเล่นให้กับบาร์เซโลนาบ้างประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของยูริตีเรมองกันนะครับเรื่องราวของตีเรมองเนี่ยผมอ่านแต่สรุปข่าวการย้ายทีมแบบคร่าวๆนะครับวันนี้นะ ตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับมีการวิเคราะห์โดยกูรูชื่อดังในในอังกฤษอ่ะ เขาบอกอย่างนี้นะ อ่าลิเวอร์พูลสนใจตีเรมอง สี่สิบเก้าจุดห้า ล้านปอนด์ สี่สิบเก้าจุดห้า ล้านปอนด์และมีโอกาสที่ตีเรมองจะเข้าร่วมลิเวอร์พูลในช่วงของซัมเมอร์นี้นะ ทีนี้กูรูหลายๆคนเนี่ยผมพูดหลายคนมากเลยนะแต่ผมขออนุญาตยกชื่อของเควินฟิลิป เนี่ยเควินฟิลิปนี่ใครก็รู้จักนะยกเว้นคนรุ่นหลังๆนะครับยิงกระจายเลยเมื่อก่อนในเควินฟิลิปเนี่ยนะครับพูดกับฟุตบอลอินไซเดอร์เขาอยู่ในหนึ่งในกูรูนั่นแหละเขาให้ความคิดเห็นดีนะ คือราคาของตีเรือมองในตอนนี้เองเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดห้า ล้านปอนด์เนี่ยถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมแล้ว คือในส่วนของตีเรือมองเองเนี่ยผมไม่คิดว่าเบรนแดนโรเจอร์นะจะต้องการให้ตีเรือมองเนี่ยไปอยู่กับลิเวอร์พูลหรอกโรเจอร์ไม่อยากปล่อยตีเรือมองหรอกแต่ผมคิดว่าลิเวอร์พูลมาเคาะถึงประตูหน้าบ้าน มาเคาะถึงประตูหน้าบ้านเพื่อชวนตีเรือมองไปร่วมทัพ มันคงยากที่จะรั้งตีเลอมองอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้นี่คือความหมายของเควินฟิลิปนะแต่อย่างไรก็ตามนะครับทิศทางของครอปยังมีเทียโก้คันทาร่าที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานอยู่นะครับและที่สำคัญก็คือเลสเตอร์ซิตี้เองเนี่ยก็ไม่ต้องการเสียตีเลอมองนะครับเขาขายแฮร์รี่แม็กควายไปในราคาแปดสิบล้านปอนด์ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วทีนี้เนี่ยการเสียนักเตะหลักออกไปอ่ะมันมีผลต่อทีมนะครับคือทีมทีมเกือบจะสำเร็จทีมเกือบจะอย่างนั้นอย่างนี้แต่ ไม่สามารถทำได้นี่คือสิ่งที่มันแตกต่างว่าทำไมถึงไม่ไม่ควรปล่อยนักเตะหลักออกไปอ่ะนะครับสุดท้าย สุดท้ายตีเลอมองจะมาอยู่กับลิเวอร์พูลหรือไม่เนี่ยเควินฟิลิปก็บอกนะครับแนวโน้มนะครับที่ตีเลอมองจะไปอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอนี้จริงก็ไม่ใช่ปัญหาที่ลิเวอร์พูลจะปิดดีลตีเลอมองไม่ได้นะครับก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวล่าสุดกันนะครับอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับโอ้ผมนี่สนุกนะข่าวที่ออกเย็นเนี่ยมันจริงๆนะครับเรื่องราวของแพสสันดาก้าครับ สโมสรลิเวอร์พูลนะครับตกเป็นข่าวอีกแล้วนะครับว่าแพสสันดาก้านะครับคือดีลที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเจรจาล่าสุดในช่วงเย็นวันนี้นะครับเซมเบียนฟุตบอลนะครับรายงานว่าแพสสันดาก้าวัยยี่สิบสองปีนะครับมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ยี่สิบห้าล้านปอนด์นะครับซึ่งในตอนนี้เองเนี่ยสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยก็เป็นคู่แข่งของลิเวอร์พูลนะครับรวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนซิตี้อาร์เซนอลแต่ครอปเนี่ย ก้าวหน้ากว่าทุกทีมในสื่อต่างประเทศรายงานว่าครอปเนี่ย ได้ตอนนี้เขาต้องการหาผู้เล่นที่มาสนับสนุนโมเมดซาร่านะครับและในตอนนี้เองเนี่ย แพสสันดาก้านะครับน่าจะเป็นกองหน้าที่ตอบโจทย์ได้นะครับในที่แน่ๆนะการมาของแพสสันดาก้าที่ยิงไปแล้วสิบแปดประตูนะครับสิบแปดประตูอย่างน้อยนะ ในฤดูกาลนี้เนี่ยน่าจะเป็นกำลังสำคัญให้กับสามประสานแนวรุกให้กับลิเวอร์พูลได้อย่างแน่นอนนะครับทีนี้เนี่ย เขาไปอยู่กับลิวส์ครับเมื่ออายุสิบเจ็ดปีอันนี้ผมพูดประวัติเก่าๆนะหลังจากนั้นเองเนี่ย เขาก็ยิงไปสามสิบสี่ประตูจากการลงสนามสี่สิบสองนัด ก่อนที่จะไปอยู่กับเรดบูลซาบุก อ่าไปอยู่กับเรดบูลซาบุกนะครับหลังจากนั้นนะครับเขาก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับและเป็นเครื่องจักรทำประตูวันนี้นะ ถ้าลิเวอร์พูลเซ็นสัญญากับแพสสันดาก้าได้ perfect perfect และมีโอกาสที่จะฉีกสัญญาในราคายี่สิบห้าล้านปอนด์ได้เลยนะครับก็ ลุ้นเนาะ ขอแค่ได้ลุ้นพอประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวปัญหาการบาดเจ็บนะครับก็ผมจะพูดถึงบทสรุปของฤดูกาลนี้ของลิเวอร์พูลกันนะครับลิเวอร์พูลคว้าพื้นที่สำคัญยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะเป็นเรื่องที่ดีมากและเซ็นสัญญากับโคนาเต้ ในฤดูกาลหน้าจะเป็นอะไรที่สมบูรณ์มากขึ้นเมื่อมีนักเตะบาดเจ็บกลับมาอย่างฟรันไดนะครับลิเวอร์พูลจบฤดูกาลนี้นะครับไม่มีถ้วยรางวัลแต่อยู่ในพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก คล็อป มีปัญหาเรื่องของเซนเตอร์แบ็กบาดเจ็บแต่ก็สามารถอยู่ในพื้นที่สำคัญได้ โคนาเต้จะเป็นส่วนประกอบสำคัญในเงิน สี่สิบ ล้านปอนด์ที่ลงทุนไป วาเดรุมนะครับก็จะไปอยู่กับบาร์เซโลนาโดยที่คล็อปอาจจะไม่เสริมแดนกลางเข้ามา แต่ในทางกลับกันนะครับบทสรุปของฤดูกาลนี้มันจบไปแล้วนะครับและคล็อปก็น่าจะแฮปปี้นะครับกับกับแนวป้องกันคนใหม่อย่างโคนาเต้ ทีนี้ในการลงนามของโอซานคาบักนะครับคาบักนี่ผมจะขออนุญาตพูดในคลิปนี้เลยนะเขาขอค่าเหนื่อยจากเลสเตอร์ซิตี้เท่าไหร่รู้ไหมครับ แปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เล่นเลสเตอร์ซิตี้หงายเก่งเลยนะครับก็ลิเวอร์พูลไม่ไม่ไม่เซ็นสัญญากับตัวของโอซานคาบักนะครับก็ผมจะไม่พูดถึงปัญหาของคาบักนะคล็อป ต้องการแก้ไขตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก และโคนาเต้จะเป็นคนที่ตอบโจทย์ได้ดีที่สุดนะครับก็ส่วนแผงมิดฟิลด์เอ๊ะผมต้องพูดนิดนึงนะมิดฟิลด์ลิเวอร์พูลไม่มีไวนาดุมแล้วยังไงต่อนะครับก็ดูเหมือนว่านะครับคล็อปจะใช้นักเตะเดิมๆอย่างฟาบินโยอคันทาร่าเจมส์มิลเนอร์นาบี้เกตาอเล็กออกเซเชเบรนคูติสโจนเหล่านี้ เล่นต่อไปนะครับแต่ราย list ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็จะมีอีฟบิซูมาที่ล่าสุดนะครับอีฟบิซูมาสี่สิบล้านยูโรเนี่ย ลิเวอร์พูลต้องมีคู่แข่งกับอาร์เซนอลนะครับแล้วก็ เดี๋ยวนะกองหน้าเหรอกองหน้าผมพูดไปแล้วเนาะว่ารอดูแพสสันดาก้า โอริกี้ มินามิโนะไม่สามารถตอบโจทย์ได้ประมาณนี้นะครับนี่คือบทวิเคราะห์หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์อังกฤษเลยพูดถึงลิเวอร์พูลนะครับ เรามาต่อกันที่ประเด็นของลิเวอร์พูล breaking news เหรอเฮ้ย breaking news มีอะไร breaking news เนี่ยอ๋อแพสันดาก้าโอ้ไม่คิดแล้วไม่พูดแล้วครับแพสันดาก้าผมพูดไปแล้วนะครับเรื่องราวของตีเรมองพูดไปแล้วโอซานคาบักพูดไปแล้วนี่ผมไล่ไล่หน้าหนึ่งลงมาไงนัทฟิลิปกับ เบอร์ลี่อ่ะฟังประเด็นนิดนึงนะครับเรื่องราวของเบอร์ลี่นะครับสนใจที่จะเซ็นสัญญากับนัทฟิลิปนะครับเซนเตอร์แบ็กของลิเวอร์พูลในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับล่าสุดนะครับเจเกนคล็อปนะครับจะไม่ใช้งานจะไม่ใช้งานนัทฟิลิปนะครับเป็นผู้เล่นหลักในฤดูกาลหน้านะครับทีนี้นัทฟิลิปเองเนี่ยมีปัญหาอาการบาดเจ็บติดตัวคือปัญหาอาการบาดเจ็บเอ่อเดี๋ยวนะโหเขาใช้คำว่าหลายอย่างอะนะครับเออจริงเนาะเราเห็นจากเราเห็นจากหลายๆเกมที่ต้องพักนะครับทีนี้ ทีนี้ปัญหาสำคัญหลังจากนี้นะครับลิเวอร์พูลจะปล่อยตัวของแนทฟิลิปให้กับชอนไดนะครับก็มีการคาดการณ์กันไว้นะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยก็จะได้รับข้อตกลงอย่างเป็นทางการในเร็ววันนี้นะครับก็เอาตามนี้นะครับแนทฟิลิปได้ลงตัวจริงเขาเป็นเซนเตอร์แบ็กที่มีพลังมากนะครับก็ตามนี้นะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับเป็นเรื่องราวของอีฟบิซูมานะครับเมื่อกี้ผมพูดประเด็นเกินๆไปนะครับล่าสุดนะครับโทนี่บรูมส์นะครับประธานสโมสรไบรตันนะครับชัดเจนนะครับว่าเขายินดีรับทุกข้อเสนอนะครับในการฉีกสัญญาบิซูมาในราคาใกล้เคียงห้าสิบล้านปอนด์นะครับเอ๊ะมันสี่สิบล้านปอนด์ไม่ใช่เหรอทำไมเป็นห้าสิบอ่ะเนี่ยอ่ะโอเค ทีนี้ในสื่อต่างประเทศนะครับ บี บี ซี Radio Sussex ครับได้มีการพูดถึงนะครับว่าคือสโมสรตอนนี้มีเงินติดลบไปทั้งหมดห้าสิบล้านปอนด์นะครับฉะนั้นสโมสรกำลังพิจารณาขายอีฟบิซูมาในราคาสี่สิบล้านปอนด์ก็มีอาร์เซนอลที่สนใจที่ยื่นข้อเสนอรวมถึงลิเวอร์พูลด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลนะครับในช่วงเย็นวันนี้นะครับก็พยายามที่จัดให้กับแฟนลิเวอร์พูลนะครับวันนี้นะครับเรื่องราวของสรุปข่าวเนี่ยผมมีเวลาผมจะเริ่มทำให้เยอะๆนะผมทำงานอีกชิ้นหนึ่งนะครับซึ่งโอ้โหใช้เวลาเหมือนกันนะก็วันนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะ <laughs> ข่าวลิเวอร์พูลไม่ค่อยได้ทำบ่อยหรอกถึงเป็นแฟนลิเวอร์พูลก็ตามอยู่นะครับนี่คือสรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลทั้งหมดนะครับในช่วงเย็นวันนี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ